สบายดีเด้อพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองน้อง อาเนยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิไปไสนะพี่น้องเนาะ น้ำแม่ใหญ่จื้นกับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมื้อนะน้องเสือน้อยหายเนาะ แม่น้อง อาเนยกะปีนขึ้นหัวกะถอดเกิบคิดว่าตัวเองขึ้นหัวคันไดพี่น้องความฝ่าพี่น้องเอ้ยไปลงไปน้องน้ำไปหาเกิบบ่เห็นแล่นมาเอาเกิบอีก โอ้ยมันคักหลายจัง อื้อ ป้าพี่น้อง มักซีดาสมาโพดโพแท้ สุกหุ่งอยู่ป้าจะกินบ่หวาดบ่ไหว หมากสุกโพดมันก็แซ่บอยู่บ่แม่
สบายดีพี่น้อง
สิไปไสนี่นะ
เนี่ยมันคือยามมาเมืองอ่ะ เนี่ย
ป้าดู โพดโพ โอ้โธ่
พอกี้กี้มาคือบ่บอกแน่มาของมึง
พอกิกี้มาของมึงมาเอากะ
บ่เห็นนะฮะการเห็นเอาน่ะนะฮะ
เพิ่นเห็นเอาแล้วบ่เห็น เพิ่นเห็นก็มักกินซ้ำ
โอ้ยมีแต่หมากงามๆบอกแม่ในเด้อเอาเมื่อ
โอ้แม่ยืมมาด้วยแม่สาหมากนี่
ยายเขา
พี่น้องแนม
หลายหลาย สิไปหาหน่อไม้แม่สิไปหาหน่อไม้ลูก
หน่อไม้บ่อีแม่มาสิได้ใหญ่อีแม่มาเบิ่งอีแม่เฮาเห็นแล้วอีแม่ ป้าแม่ใจบอกพอเด้อแม่เฮาสิกินผู้เดียว แม่มาเบิ่งดูมันแม่นบ่ แน่มาให้ป้า มาสิได้ยากอีแม่ อีแม่ อีแม่จะเห็นบ่อีแม่เออ
ให้ก็บ่เห็นอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อีแม่ อีแม่จะเบิ่งดูมาสิได้ยากอีแม่โอ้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  โอ้โทษไผก็บ่เห็นพี่น้อง ป้า อีแม่อย่าไปมึงดูอีแม่ป้าบักสิได้ยากพี่น้องมึงดู ปอโท
เป็นหมากสีดาใหญ่เนาะต้นนี้เนาะ เพิ่นฮักก็เป็นหมากปีนี้ได้
ป้า โท แม่บ่ปิดติ เพิ่นบ่ปิดเพิ่นเอาไว้เอาแนวมันบ่แม่ เออ ป้า ก็สิแซ่บขนาดเนาะแม่เนาะแนวจะขึ้นแนวมาแต่เฮือนปลาเหละเนาะแม่ สิดาใหญ่อีหลี อืมกอดพี่น้อง แซ่บ สวนใหญ่พอ
จักสิมีหรือบ่แล้วหาแกงอยู่ตลอด มันหาบ่ได้ก็มาเอานี่แหละ
มันสิมีอยู่ป่ะสะ มีอยู่บ่อีแม่ อีแม่มีอยู่บ่อีแม่ มันนออีหยังนี่นั่นป้า พี่น้องเอ้ย ป้า โธ่
หาเอาแหนงมัน
สุดแต่กินตลอดหน่อผู้พะโวยบ้า
แหนงมัน
ป้าแม่เจ็ดเอาหน่อย
แหนงมันก็แกงวะ บ่มีแหนงบ่ต้นนี้
บ่มีมีแต่หน่อ แม่แกงสิได้ลายได้ไหมเด้อ สิไปเก็บผักแวน
โอ้ยเบียดกัน
แกงตลอดเลยพี่น้องพอแต่ออกมาหน้าทงนี่แกงตลอดไม่ไหลพี่จอย เพิ่นบ่ฮู้บ่แม่นี่
โอ้บอกคนเลยบ่ได้ไปหาหยัง
เพิ่นว่าได้บัด
สิได้เอาหน่อไม้มาแกงอีกเด้อเฮ้ยเอาโลดเอาโลด แกงกับพ่อไปเอาแล้วมันสิเที่ยงเลย
แกงทะเลนักเบิดพี่น้องเอ้ยหมักแกงหน่อไม้ เห็นอะไรแนวกินมันบ่มีก็พอได้กินหน่อไม้ก็พอแล้วเขาเอาไปเนาะแม่ ดำหน้าต่อ
โอ้ยกินหน่อไม้มันสุดยอด
สุดยอดหน่อไม้ แม่หน่อไม้จะกอแม่นี่ เท่าสี่หก
จักพัฒนา ปลูกใหม่
สิปลายกอ
จักเป็นจักกอยังไม่ได้เบิ่ง มาปลูกปีนี้กันจะบ่ได้บ่10 กอ
เป็น27ค่ะว่ะ
เป็น27ผมบ่
แม่น บ่เป็น3กอ ไปเบิ่งอีก นี่ก็หน่อพี่น้องดู หน่อลายอยู่
โอ้ยมันยังเขาหูเขาห้อยด้วย เขาหูเขาห้อยอยู่ที่นี่
เบิ่งแม่อันน่ะบ่เอาบ่แม่อันบางใหญ่ขางพอ มันขึ้นเหี่ยว
ไหน
หรือว่าบ่เอาบ่ ผู้กอน่ะ เห็นบ่ขึ้นเหี่ยวบางใหญ่พอ โอ้โอ้ยไม่แทงตาไปเลย บักใหญ่เนี่ยตัว น่ะตัวนี้ก็บ่ใหญ่แม่บ่เอาบ่ โอ้เพิ่นเอามีดพันเอาได้พี่น้อง
ตัวใดคือเนี่ยบางอย่าง
นี่เด้ตัวนี้
โอ้แม่บ่เห็น
เออ <coughs> แดงไผ่
เรื่องไผ่ร้าย
งัว โยงกระลายพี่น้องเอ้ย ป้าทำไมแต่อันใหญ่ๆ เออแม่น้องไม้ไล่ยังคือไล่แบบนั้น
โอ้ยบ่แดงไผ่ ครบปวดขั้นเด้
ฮักเอาอยู่กลางป้าอันเป็นไงนะ
คือหมอกมันเป็นลำท่าน
แบบย้อนเอาโอ้ยท่านบอกกินนี่มันมาว่าว เนาะแม่
เพราะว่าเอาแล้ว
เอาตอนนั้นก็เครื่องกระทังเอาลายเถื่อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเถื่อเดียว ฮักปวดอ่ะ
นี่แนงมันบ่ร้อย
แนงอันนี้ได้แนงทางน่ะ นี่พี่น้องมันเอาเนยสหักเอาเลยนี่ เอออย่า เอาแม่ เอาอีกตัวนี้
โอ้ยบางนี่
ป้าพี่น้องเต็มขู่อันเนี้ย มีแต่อันใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ก้อนนี่ตอนนั้นเขาก็เอาสองก้อนนี่เกือบอัน20 อันพอดีแม่ ผ้าเอาแห้งน้องเสื้อหน่อยหายสีสังลางเอาอย่างเดียวเลยเข้ามา โพดสีสังลางนะไหม ยังแม่ฮะ ยังแม่ ฮะ
นั่นทางแตนนั่น
ทางเต้นอยู่ใช่
นั่น นั่น
เกือบมันเต้นตอด
โอ้ยบินผ่านข้อ้
โอ ทุ มันเอาเนื้อก็คิดว่างู
เห็นได้บานนี่
เขาก็ได้ว่างูได้เขาย่านได้ไหมเอ้ย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมืออื่นมือ เอามาเนี่ยมันเสียตาคนนั่นนี่ บ่เสีย
อย่านะแม่ ปุ้ยเทกะขับวันนี้แม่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 ทางหลังกันนะ เพิ่นหมอบย่านแตนพี่น้องเอ้ย
มันใส่ โอ้ย
แม่นบ่หลายปานใดบ่แม่
ยิบโต
อุ้ย เจอคุดจิหลอคุดจิโปมพี่น้องเอ้ย ถึงเลย ตัวใหญ่ป่ะแม่
ใหญ่ปะนะ
เออตัวแม่เนาะ ปั๊บปะ ตะปโลปะเลพี่น้องหน่อไม้ นี่สิเป็นสวนกล้วยเนาะ มากอนี่เลยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องเอ้ยป้าแม่อันอยู่เทิงมีแต่อันสำคัญสำคัญนี่
เนาะ นี่จะเอาตัวนี้
อันนี้ก็หน่อไม้หยักพี่น้องป้า
มันตั้งเอาไปเนาะก็บ่เอา
บ่เอาบ่แม่ แหนงมันบ่เอาบ่แม่
มันก็ใหญ่
แหนงมันน่ะสองอันสามแหนง
ก็ไปหักเอาเลย
แม่จืนไปเอาตัวนี้พี่น้อง ปาโถ สองอันกับพอแกงเนาะแม่มันใหญ่เนาะ
เรื่องทีละลายเนี่ยมันหลายคน
แม่นแกงสิละลายเนี่ยแม่เอ้ยแม่แก้มบุ้มกับหมัก อมนอน
โอ้ยจักแหละจักแหละ
<laughs>
เขาหายหัว
หมักได้แกงหน่อไม้พี่น้องมันเป็นว่าเอาได้ ถ้าแม่ใหญ่จืนแกงน้อยเท่านั้นนะหายแบบกินกำลังแสบว่าเบิดเลยนะ
นี่มันเอาบ่ได้ดอกเลย
โอ้ ก็หัว โทษทำไมอยากแม่นอต้นบ่เอาติ กู โอ้ เอาได้บ่แม่ มีเทิงมีแต่อันใหญ่ๆป้า โอ้กันใจนะมันใหญ่จืด ประซับเธอมองแก่มันต้องเธอมันเอายาก อุ้ยแม่มือบาดแล้วไปจ้าฮะนะ ขาดแล้วแม่ โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง
จนเมื่อยเว้ย ว่าสิบ่ได้เพิ่นได้นี่นะ
อันบางใหญ่พี่น้องเอ้ย
พอบ่ พอเนาะ
พอบ่
โอ้
พอกับพอ
เบิดดอกนี่ลูกเอ้ย
ได้แนง
พอดีแกงแซ่บซำนี่
ว้ายเอาละลายได้สิลงไปน่ะพ่อ
ลงไปใส่
เก็บผักแวน มาคุย ทั้งนอกหัวมีแต่แนงแม่คือบอกเอาเนี่ย ตะปูตะเป่าก็จะมันลายเนาะ
เขาเบื่อหรือบ่เด้อ
นี่ยังทงยางจักสิพ่อบ่พ่อ ยานั่งก็อยู่ตู้เย็นเฮือนน่ะเด้อ
โอ้ยตายแล้ว
ทงบักใหญ่น่ะ เอาล่ะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิอัปเดตให้ปลุงมาเพียงเท่านี้เนาะผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สิไปลุยโลกาให้เข้าต่อเขายังบ่ขึ้น
พอแกงบ่หน่อไม้
เวลาแก้มบุ้มสิใส่แก้มบุ้มแล้วมาเอา ป้าเต็มขู่อะหยะพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ พ่อ
เอาแต่ในเที่ยงนี้บ่ได้ไปเอาไกลดอกพี่น้อง
แม่นปู้ถือเมื่อบ่ได้เลยบัดนี้ ทีมเลยแม่ปักเสียมนะ ไปเมื่อ แกงพี่น้องบัด ไปเด้อพี่น้องเด้อ
บอกขึ้นนะคนกิน